คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast หลายครั้งเวลามีเรื่องอะไรไม่ดีเกิดขึ้น เรามักจะโทษพระเจ้าก่อน แต่เราเองก็มักจะอธิษฐานขอสิ่งต่างๆ ขอการอวยพร ขอการปกป้อง แน่นอนว่าการอธิษฐานขอเป็นสิ่งที่พระเยซูได้สอนเราไว้ชัดเจนว่าเราทำได้และควรทำ แต่พระองค์ก็ทรงสอนเราให้รู้จักที่จะเชื่อฟัง และแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าด้วย ผมเองก็เคยโทษพระเจ้าครับ ในวันที่หัวใจของผมแตกสลาย ในวันที่สถานการณ์รอบด้านไม่เป็นไปตามที่ผมตั้งใจให้มันเป็น ซึ่งมันไม่ผิดหรอกครับ ที่หลายครั้งเราจะรู้สึกหงุดหงิด เมื่อต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรค กับศัตรู หรือกับการทดลองต่างๆ แต่มันก็คงไม่ดีใช่ไหมครับ ถ้าเราเอาแต่ต่อว่าสถานการณ์ หรือต่อว่าพระเจ้า โดยไม่ฟังเสียงของพระองค์เลย ว่าในเหตุการณ์นี้ พระเจ้ากำลังจะให้เราเรียนรู้อะไร มันก็ใช่นะครับ เราเจ็บปวดอยู่ เราอยากให้พระเจ้าเห็นใจเรา รู้ถึงความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกับเรา แต่ถ้าเราเอาแต่ตะโกนว่าไม่เข้าใจ โดยไม่ฟังคำตอบ แล้วเราจะเข้าใจหรือรับรู้ถึงการสัมผัสของพระเจ้าได้จริงๆหรือครับ ดังนั้นก่อนนอนคืนนี้ ผมเลยอยากใช้เวลาช่วงสั้นๆ ที่เราจะกลับมาหาความจริงของพระเจ้ากัน เราสามารถเริ่มต้นด้วยการระบายความเจ็บปวดให้พระเจ้าฟัง บอกสิ่งที่เรารู้สึกอย่างซื่อตรงต่อพระเจ้า และเมื่อเราอธิษฐานแล้ว ก็อย่าลืมหันหน้ามาหาความจริงของพระเจ้า ซึ่งเราสามารถพบได้ในพระคัมภีร์ครับ และวันนี้ผมมีพระคัมภีร์ที่อยากยกมาหนุนใจทุกคนครับ สำหรับคนที่กำลังหัวใจแตกสลาย พระเจ้าบอกคุณในพระธรรมสดุดีบทที่ สามสิบสี่ ข้อ สิบแปด ว่า พระยาเวห์ทรงอยู่ใกล้ผู้ที่หัวใจแตกสลาย และทรงช่วยผู้ที่สิ้นหวัง สำหรับคนที่กำลังรู้สึกกลัว พระเจ้าบอกคุณในพระธรรมโยชูวาบทที่หนึ่งข้อเก้าว่า เราสั่งเจ้าแล้วไม่ใช่หรือ ว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าครั่นคร้ามหรือตกใจเลย เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า สถิตกับเจ้าทุกแห่งที่เจ้าไป สำหรับคนที่รู้สึกโดดเดี่ยว พระเจ้าบอกคุณในพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อสิบ ว่า อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังของเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเรา สำหรับคนที่ต้องการความหวัง พระเจ้าบอกคุณในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบเอ็ด ว่า พระยาเวห์ตรัสว่า เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของพระคำพระเจ้าเท่านั้นที่พระเจ้าบอกกับคุณ และผมอยากให้คุณได้รับรู้ว่าในพระคำต่างๆที่พระเจ้าบอกกับคุณนั้น พระเจ้าทรงห่วงใยคุณมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่ผิดหวังและเสียใจ อย่าลืมกลับมาหาความหวังแรกในชีวิตของเรา ความหวังที่จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง กลับมาหาพระเจ้า ใช้เวลาอ่านพระคำของพระเจ้า แล้วคุณจะพบฤทธิเดชที่จะทำให้คุณลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นมีพลังและเป็นจริงอยู่เสมอในชีวิตของคุณและผม ถ้าหากคุณต้องการอ่านพระคัมภีร์ ผมขอแนะนำให้คุณเสิร์ชหารายการ Living Life เพื่อเป็นคู่มือในการที่จะทำให้คุณอ่านพระคัมภีร์ได้ง่ายมากขึ้นครับ การกลับมาหาความจริงของพระเจ้าจะเป็นทางเดียวที่ช่วยคุณได้ครับ งั้นเรามาอธิษฐานด้วยกันสั้นๆนะครับ พระเจ้าครับ ขอบคุณพระองค์สำหรับการอวยพร การจัดเตรียม และการปกป้องทั้งสิ้นในชีวิตของเราทุกคน ในเวลานี้ขอพระองค์ประทานสติปัญญา และประทานเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อ ซึ่งก็คือพระวจนะของพระองค์ ที่จะเข้ามาฝังในหัวใจของเรา และเราจะหมั่นรดน้ำพรวนดินตามที่พระองค์บอก และขอพระองค์ทำให้เมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อนี้จะงอกเงยและเติบโตขึ้น เป็นความเชื่อที่เข้มแข็งและไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคหรือการทดลองใดๆที่ยังมาไม่ถึง เราขอบคุณพระองค์ที่ไม่เคยทิ้งเราเลยแม้สักวินาทีเดียว เราขอสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซู อาเมน แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ